หมวกบวกกับอะไรแล้วน่าทึ่งนี่เลยครับ ผมเคยมีวิดีโอเรื่องของฟางเท่ากับเงินเต็มแผ่นดิน วันนี้เจอของจริงจนได้ครับ นี่คือหมวกที่ผลิตจากฟางข้าวนะครับ สวยงามมากๆเลยคิดดูว่าฟางก้อนหนึ่งนะก้อนมาเริ่มเนี่ยก้อนละสี่ห้าสิบบาท ราคาขายปลีกนะครับ มาดูครับว่าหมวกใบนี้จะราคาขายเท่าไหร่ นี่คือร้านขายหมวกที่มีหมวกมากมายหลายชนิดนะครับ รวมอยู่ในร้านเดียวกัน แต่ที่น่าทึ่งก็คือว่าหมวกร้านนี้นะครับ ทั้งร้านเนี่ยบวกเข้ากับความพิเศษก็คือเป็นร้านกาแฟครับที่อยู่ติดถนนใหญ่เส้นทางจากสกลนครวิ่งไปอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ แต่วันนี้ขอข้ามเรื่องกาแฟก่อนนะครับ แต่จะคุยเรื่องหมวกครับ และต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ที่มาทานกาแฟทานเครื่องดื่มที่ร้าน แล้วก็ถ่ายรูปกับมุมสวยๆร้านนี้ครับ ติดนากาแฟโบราณคำว่าร้านกาแฟเปิดง่าย แต่อยู่รอดยากไม่ใช่ที่นี่ครับ เพราะว่าผมวิ่งผ่านที่นี่มาหลายปีแล้วครับ มาดูเรื่องราวกันเลย
อันนี้สามสิบสามสิบเก้าบาทเลยครับ นี่คือถูกสุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ไม่รวมค่าส่งนะ <laughs> โอ้ถูกมากเลยครับสามสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาทอ่า
เนี่ยค่ะสีเขียวนั่นสามเก้า
อันไหนครับอันไหนไหนนะเสียสามสิบเก้าขอดูหน่อย
ขาวๆจะเป็น
ตรงไหนครับน้อง
ที่ไหนใช่
นี่ก็สามสิบเก้าเหรอครับอ๋อแล้วอันไหนแพงสุดขอขอหน่อย แพงๆมีไหม
แพงสุด
อ่าอันนี้อู้นี่อันนี้นี่เท่าไหร่อย่างนี้
เก้าสิบเก้า
อ๋อมีสามสิบเก้าเก้าสิบเก้าเนาะ
อันนี้สองห้าเก้า
สองห้าเก้าเนาะ
ใหญ่มี
ไว้ข้างล่างสวยๆขอสักใบหนึ่งอ่ะลองดูครับอ๋อมีทั้งหลักหลักทั้งหลักหลักสิบหลักร้อยเนาะ
แต่แพงสุดในร้านอ่ะสามสองสองเก้าแพงสุดแล้ว
คือตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้สองหกเก้า
อันนี้น่าจะเอาประดับร้านมากกว่าเนาะใช่ไหม
<laughs> ใช้งานจริงก็ได้นะคะ
ร้าน จริงเหรอ <laughs> เอ้า
เนี่ยปีกมันไม่ตก
<laughs> ไม่ต้องซื้อร่มนี่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
<laughs> น่ารักมากเลย
ไม่ตก
แต่เอาแปะร้านกาแฟก็ได้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ แล้วแต่คนจะไปตกแต่งก็ได้
น้องชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นปอ
เจ๊แหววค่ะ
เจ๊แหววเจ๊แหววเหรอครับนี่ครับโอ้ใส่โชว์เลยเดี๋ยวจะแปะเพจให้นะครับใครสนใจก็ถามน้องเขาได้
อันนี้สองแปดเก้า
ถ้าผ่านมาทางนาแกเนาะ
ใช่
โอ้อันนี้อันนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่านะยังไม่มีไม่มีครอบหัว
ถ้าแบบเป็นเป็นทรงเขาเขาจะไม่มีแบบนี้
อ๋อเหรอครับถ้าถ้ามีครอบหัวจะเป็นรุ่นไหนเอ่ย
นี่แบบนี้
อ่าอันนี้อันนี้ครอบหัวนะครับครอบโอ้ครอบอย่างอย่างอย่างเงี้ยเอาเท่าไหร่นะขออีกทีหนึ่ง
สองร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
สองแปดเก้าเนาะก็เรียกหมวกอะไรอย่างนี้รู้ไหม
เป็นกุ๊บกุ๊บไปจาก
กุ๊บใบจาก
กุ๊บกุ๊บจาน
โอ้ขอขอเลยสามอันนี้สวยมากเลย
กุ๊บไปจาก
นี่เดี๋ยวน้องงานงานอย่างเงี้ยให้พี่ดูหน่อยกุ๊บใบจากเนาะสองเท่าไหร่ครับนี้
สองแปดเก้า
อ่าขอกลับมาแล้วกลับมาอย่างนี้มีครับมีทั้ง
เมื่อนำหมวกมาบวกกับฝีมือการชงเครื่องดื่มดีๆอร่อยๆนะครับทำให้ร้านกาแฟร้านนี้ร้านติดนากาแฟโบราณ เป็นร้านที่น่าแวะน่าชมน่าเข้าไปถ่ายรูปมากๆเลยครับ หลายคนที่เปิดร้านชากาแฟหรือร้านเครื่องดื่มแล้วขาดจุดเด่น เราไปแวะชมดูครับว่าร้านร้านนี้นะครับไม่ต้องใช้ทุนสูงมากมายอะไร แต่ใช้ความคิดความรักความชื่นชอบในกาแฟและชื่นชอบในเรื่องของหมวกมาเป็นเรื่องราวได้เลย หลายวัสดุครับ เช่นไผ่ ใบจาก ต้นไหล และที่น่าทึ่งก็คือว่าผมค้นพบวัสดุที่บวกกับฝีมือปราณีตของชาวบ้านนะครับ มาเป็นสินค้าชิ้นนี้เลยครับ มาดูกันเลยว่านี่คือหมวกอะไร
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนั้นฟางข้าวค่ะฟางข้าวนะร้อยเก้าเก้า
สวยนะ
เป็นต้นต้นข้าว
สวยนะเนี่ย
ใช่มันจะเงา
นี่คือฟางข้าว
กำลังฮิตพวกไอ้หมวกลูฟี่วัยรุ่นเขากำลังฮิต
ฟางข้าวจริงๆเหรอเนี่ย อาจารย์นี่ไงเอาฟางไปทำสิ ทำได้ยังไงเก่งมากเลยอ่ะ
ฟางก้อนนะ
ฟางข้าว อืม
ฟางข้าวเลยนะ
อืมนะ สวยเนาะ
สวยมากเลยร้อยเก้าเก้า
แบบ
อืม
เอา
เอ้ยวัยรุ่นเขากำลังฮิตไอ้หมวกลูฟี่อะหมวก
อะไรลูฟี่ขอดูหน่อยลูฟี่ลูฟี่ฟางข้าวสวยมาก อันนี้อันนี้สานไผ่ มีทั้งฟางข้าว มีทั้งใช้ไผ่สานโอ้โหสวยมากเลยครับข้างล่าง เป็นใส่มีครอบศีรษะให้เรียบร้อย อันนี้คือ
ถ้าผ้าสีแดงอย่างเงี้ย
กำลังฮิตบอกลูฟี่
กำลังฮิตใช่ค่ะหมวกไอ้โจรสลัดฟางข้าวเหมือนกัน
ทำจาก ฟางข้าวก็เรียกว่าลูฟี่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใบเท่าไหร่จ้าอย่างนี้
ร้อยเก้าเก้า
โอ้สวยมากเลยครับ
หมวกฟางข้าว
มันจะเงา
หมวกฟางข้าว อุ้ย
ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
คือเก่งแท้คนทำอ๋อสวยสวยสวย
งานฝีมือ
เอาละครับนี่นะครับสนใจนะครับ
ไข่อันนี้ handmade
อันนั้นคืออะไรจ๊ะ
ไผ่
ไผ่สวยมาก
ไข่ไข่แต่ว่างานสาน
ทำจากไผ่
งานสาน
แต่ handmade งานจะไม่ละเอียดมาก
อย่างถ้าเกิดเป็นสีเท่าไหร่จ๊ะเอานี่ราคานี่ไง
ร้อย
อันนั้นร้อยหกเก้า
ร้อยหกเก้าทุกทุกใบเลยเหรอครับ
ไม่ครับแล้วแต่
อ่ะจริงเหรอครับ
ถ้ารุ่นนั้นน่ะร้อยหกเก้าหมดเลย
อ๋อเหรอจ๊ะ
แต่ว่าถ้าไปเปลี่ยนเป็นรุ่นก็เป็นราคาอื่น
อ๋อ นี่สองกว่า
สวยไม่สวย เหมือนเหมือนหมวกซามูไรเลยอะ
โอ้เพิ่นอย่างดีนะเนี่ย มีมีเขาเรียกอะไรมีครอบหัวให้ด้วย
พลาสติกอย่างดีไม่ขาด
เออครอบหัวกันร้อน ครอบหัวกันร้อนอย่างนี้อ๋อ ไผ่สานก็มี ไผ่สานก็มี เรามีเพจหรือมีอะไรไหมครับ
มีครับพี่
อาจจะเพจเพจชื่ออะไรครับน้อง
ติดนากาแฟโบราณ
ติดติดนากาแฟโบราณแล้วมีคำว่าหมวกด้วยไหมหรือไม่มี
ครับผม ไม่มีครับ
เอาแต่เพจเราคือคือติดนากาแฟโบราณ <laughs> หมวกนี่คือเป็นของเสริมเนาะ
ใช่ขายกาแฟเป็นหลัก ใช่ครับ
อ่าไอ
แต่ลูกค้าใส่ถ่ายรูปเล่นได้
ได้เนาะอ๋อ ถ้าใหญ่ๆเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ใหญ่สองห้าเก้า
ใหญ่มากใหญ่มาก เดี๋ยวนะฮะถ้าอย่างนี้แหละครับหมวกเหมือนกับหมวกทหารเนี่ย
อันนี้ สองแปดเก้าอันนี้ครับ
สองแปดเก้า
ต้องขอขอบคุณน้องทั้งคู่เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ อย่าลืมนะครับ ไปแวะไปเยี่ยมชมไปชิมกาแฟกับน้องๆได้เลยครับ บางทีน้องผู้หญิงก็จะต้องไปชงกาแฟเป็นระยะระยะครับ เป็นหมวกที่รวบรวมมาไม่ได้ผลิตเองทั้งหมดที่นี่นะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมให้กำไรค่าขนส่งค่าจัดเก็บค่าวางสินค้าให้น้องๆด้วยนะครับ นี่คือหมวกหลากหลายรวมหมวกสวยจากทั่วไทยมาอยู่ที่ร้านติดนากาแฟโบราณก่อนถึงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ จริงๆราคาถูกมากครับ ตั้งแต่ สามสิบเก้า บาทถึง สอง ร้อยแปดสิบเก้า ประมาณนั้น แล้วก็นี่คือหมวกที่ผมชอบมากๆหมวกหนึ่งเพราะว่าเป็นสินค้าที่ผลิตจากชุมชนในหมู่บ้านเลยครับ มาดูครับว่าหมวกใบนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่สินค้าจากหมู่บ้านเลย
อย่างนี้เท่าไหร่จ้าถ้าอย่างนี้
อันนี้นะร้อยห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าเนาะของบ้านเราเนาะได้เลยครับ
ใช่ค่ะใช่
อันเนี้ยเป็นกุบกุบ
เป็นกุ๊บ
กุบไม้ไผ่เนาะ
กุ๊บแกว
กุบไม้ไผ่อ่ากุบแกวกุบแกวแท้กุบแกวแท้
<laughs> กุ๊บแกว บ้านเราเรียกกุ๊บแกว
อ่ากุบแกวเนาะ
เนี่ยจะอยู่หัวเลย
อ่าโอเคครับ
อย่าลืมแวะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ นอกจากดื่มชากาแฟแล้วเนี่ยยังมีหมวกสวยๆให้ท่านได้แวะอุดหนุนด้วยครับ เป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งที่อำเภอนาแก แล้วก็รวบรวมหมวกที่มาจากภูมิปัญญาทุกที่เลยนะครับ ทั่วเมืองไทยนี่เลยครับ ที่นาแกจังหวัดนครพนม การเดินทางก็เพียงแค่วิ่งผ่านอบต.หนองบ่อนะครับ ไปยังอำเภอนาแก หลังจากหลักกิโลนี้ก็ไม่นานครับ วิ่งไปเลยครับ ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งกิโลก็จะเห็นร้านติดถนนเลยครับ ชื่อว่าร้านติดนากาแฟโบราณ พอดีร้านกำลังปรับปรุงอยู่ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีเสียงดังบ้าง อีกไม่นานก็คงจะสวยงามเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ อย่าลืมแวะ อย่าลืมเยี่ยมเยียนอุดหนุนนะครับ ทั้งรับประทานเครื่องดื่ม แล้วก็อุดหนุนซื้อหมวก ผลิตภัณฑ์หมวกสวยๆงามๆได้ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ ทุก subscribe และทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมครับ ติดนากาแฟโบราณ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ พบดีซี ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน